สวัสดีผม Palm m naja สิ่งที่คนเห็นต่อไปนี้คือ กล้องนั่นแหละมันคือกล้องนะ ตัวนี้มีมานานก็นานอยู่นะ นานพอๆกับWindows Vita โอ้โห นานแค่ไหนนะ ตัวนี้เป็น Fujifilm นะครับเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะ เป็น รุ่นมั้ง finepix f480 นะให้ดูมันเก่าแค่ไหน โฟกัสไอ้น้อง ไม่ใช่อันนี้สิ ราคา 6,490 บาท นะ Windows Vita ใช่ น่าจะมา พร้อมๆกันนะมั้ยเนี่ย ผมไม่ทราบนะ ไม่ทราบแน่ชัด โอเค พอเข้าใจ เป็นสีดำนะครับ แกะกันเลย นี่ไม่ใช่ของใหม่นะ เป็นของเก่านะ ของเก่า มันก็มีไม่ครบนะเพราะมันเป็นของเก่า แต่ว่ามันใช้ได้อยู่ นี่เป็นถุงใส่กล้อง ก็สวยอยู่ แล้วก็สายกล้องเอาไว้ติดกับกระเป๋า นะ <coughs> ขอโทษครับ นี่ก็เป็น ที่ชาร์จแบตนั่นที่ชาร์จแบต นี่ก็คือสายชาร์จแบต กล่องเก็บไว้ ทีนี้มาดูตัวกล้องครับท่านผู้ชม กระเป๋าเขียนว่า Fujifilm นะแล้วก็มีที่ใส่ แบตมั้งไม่ก็ SD card แต่ว่าคงไม่ใช่ มีอะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วยสีดำๆ นะเท่าฝ่ามือ ซูม4เท่า 8.2 เมกะพิกเซล โอเคนะ โอเค คือจริงๆมันต้องมีสายชาร์จตรงนี้แต่ว่า ไม่มี หาย โอเคนี่ก็คือ เดี๋ยว แกะให้ดู SD 1 จิก 1 จิก ล็อกได้ด้วย โอเคตอนนี้ใส่แบตเลยครับ แบตก็ชาร์จมาแล้วนะไม่รู้ว่ามัน จะมีหรือเปล่าหรือว่าแบต มันไม่รู้ดิ ลุ้นกันครับเปิดติดได้เปล่า เฮ้ยโฟกัสดิเออนี่ เสียดายอะมันมีตรงนี้ไม่สวยเลย โอเค power เอ้ยเปิดได้ด้วย อันไหนให้เลือกด้วย โอเคอยู่ไหนโอเคอยู่ตรงนี้ ภาษาไทย วันนี้วันที่ อะไร นี่ที่อะไร แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมลืมนิดหน่อยนะวันนี้วันที่29 19เลื่อนลง โอเค เดือน 5นะพฤษภา 2019กี่โมงตอนนี้ 11:49 นะจ๊ะ เฮ้ย โอเคกดรัวๆไปเลย โอเคตั้งค่าเรียบร้อย Memory Card ภายในอะไร ไม่ทัน อ๋อลืมใส่นี่ ปะโถเออ โอเคปิดก่อนปิดก่อน ก็ว่านะ ลืมใส่ มาระวังนะครับใส่ไปผิด มันจะล็อกเลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆใส่ แน่ โอเคครับ ใส่แบตลงไป แน่เห็นด้วยช่าง โอเค เห็นไหม เนี่ย สุดยอด เดี๋ยวลองซูมนะลองซูม ตรงนี้ที่ซูมนะ มันก็จะมีโหมด แถวนี้แหละนะเป็นโหมด ถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอ โหมดนี้ใช้อัดวิดีโอโอเคพร้อมถ่ายนะ โฟกัสโฟกัส ไม่ใช่ กล้องเอ๋อละ ปวดหัวเลยนะ เฮ้ยมันไม่โฟกัสอ่ะ โอเคถ่าย กำลังจัดเก็บ โอเคเวลาจะดูก็เฮ้ยสั่น กดตรง เอ๊ะมันไม่โฟกัสอะนะ กด ตรง back ก็ DISP นี่แหละมันจะมีเป็นอัลบั้มรูป เต็มเลยนะแล้วก็มีลบรูป เป็นใช้แฟลช เฮ้ยหมดซูมดิ การถ่ายภาพโดยใช้การซูม ก็ปกตินะ ตัวนี้ถ่ายภาพชัดอยู่นะ แต่ว่าถ่ายวิดีโอแล้วดูในกล้อง ก็ชัดนะเวลา ไปลงคอมแล้วเอาวิดีโอออกมา ภาพแตกเฉยเลยคือไม่เข้าใจเลย นะก็อย่างว่ามันรุ่นเก่าแล้ว มันก็มีข้อเสียนะแต่ว่า มันถ่ายรูปได้ชัดอยู่ นะครับ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะไม่มีอะไรดีตลอดละ นี่ก็เป็นรูสำหรับใส่ขาตั้งกล้อง นะ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ